โพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
กองพันรบพิเศษกรมรบพิเศษที่หนึ่งจัดหมอเดินเท้าดูแลประชาชนรอบค่ายเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีพันโทประสิทธิ์สันติวัฒน์ผู้บังคับกองพันรบพิเศษที่สองกรมรบพิเศษที่หนึ่งรพสหนึ่งพันสองพร้อมด้วยคุณไทยรัตน์สันติวัฒน์ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพันรบพิเศษที่สองกรมรบพิเศษที่หนึ่ง นำชุดหมอเดินเท้าและชุดปฏิบัติการพลเรือนกองพันประจำอำเภอจากค่ายวชิราลงกรณ์พลร่มป่าหวายจังหวัดลพบุรีร่วมกับนางสาว ปุญญวีศรีสุวรรณผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง นายอภิเชษฐ์เกตสวยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองและนางจุติพรมีศิลป์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองตำบลป่าตาลลงพื้นที่ชุมชนรอบค่ายตรวจดูแลสุขภาพในเบื้องต้นได้พบปะพูดคุยเยี่ยมเยียนให้กำลังใจแก่ประชาชนพร้อมทั้งได้สอบถามถึงความต้องการการช่วยเหลือในชีวิตประจำวันและเรื่องอื่นๆเพื่ออำนวยความสะดวกและพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของผู้ป่วยติดเตียงและเก็บข้อมูลความต้องการของกลุ่มเปราะบางเพื่อหาหนทางให้การช่วยเหลือในระยะยาวต่อไปอีกทั้งยังได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคผ้าห่มกันหนาวข้าวสารบรรจุถุงถุงละห้ากิโลกรัมน้ำผลไม้และผ้าอ้อมผู้ใหญ่โดยได้รับการสนับสนุนจากพระมหาขจรศักดิ์สติสัมปันโนเจ้าอาวาสวัดดงสวองเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับครอบครัวประชาชนกลุ่มเปราะบางผู้ป่วยติดเตียงผู้ยากไร้จำนวนสี่ครัวเรือนในพื้นที่หมู่ที่สองตำบลป่าตาลอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีตามนโยบายของกองทัพบกในการช่วยเหลือประชาชนในทุกโอกาสเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีวันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสร้างความเป็นสิริมงคลในโอกาสสำคัญซึ่งทุกขั้นตอนในการส่งมอบกำลังพลของหน่วยได้ยึดมาตรการเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดและการระบาดไข้หวัดใหญ่ ตามที่สบคกำหนดเพื่อความปลอดภัยแก่ทั้งผู้ให้และผู้รับอย่างเคร่งครัดนะครับขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวจากคุณสมชายเกตฉายผู้สื่อข่าวททบห้าประจำจังหวัดลพบุรี
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด ไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวรายงาน